สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะคลิปนี้เราอยู่กับเกม Stellar Blade นะครับวันนี้ผมจะมาแชร์ข้อมูลสำหรับคนที่ซื้อ Stellar Blade ใน PC แบบ Complete Edition นะครับผมซึ่งจะได้โค้ด CD-KEY นะครับซึ่งโค้ด CD-KEY เนี่ยถ้าเพื่อนๆเอาไปใช้ในเกม NIKKE เนี่ยเพื่อนๆจะได้รับสกินกาชาสกาเลตถนนนักแข่งซึ่งถ้าเพื่อนๆเติมเงินในเกม NIKKE เนี่ยเพื่อนๆจะใช้เงินไปถึงมากกว่า
新しい舞台には新しい衣装で挑まねばな。なーに、ただの冗談さ。
1,500 บาทเลยนะครับสำหรับสกินกาชานี้นะ
散歩でもどうだい？
แต่ว่าถ้าเราซื้อแบบ Complete Edition อันนี้เราจะได้ฟรีนะครับ
風に当たりたい気分なのだ。
และหลายคนก็ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยใน live stream ว่ามันได้โค้ด CD-KEY ตอนไหนนะครับผม ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์ข้อมูลให้กับเพื่อนๆกันนะครับ เพื่อนๆจำเป็นจะต้องเล่นเกม Stellar Blade ไปประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ จริงๆ หลายคนบอกว่า 2 ชั่วโมง แต่จริงๆ ผมคิดว่าน่าจะเกินมากกว่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสำรวจ map หรือว่าเกมอาจจะยากสำหรับใครบางคนพอสมควรนะครับผม เพราะว่าไม่ได้ง่ายมากขนาดนั้น แต่ถ้าใครเคยเล่นเกม Souls มาจะรู้ว่าเกมนี้ไม่ได้เป็นเกม Souls มากขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้เวลามากกว่า 2 ชั่วโมง ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็จะเจอบอสอัลฟาเนติบาที่ชื่อว่ากีกาตามในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม หลังจากที่จัดการบอสได้แล้วนะครับ เราจะสามารถช่วยลิลลี่ออกมาจากแคปซูลได้นะครับผม ถ้าเราเจอน้องลิลลี่ก็หมายความว่าเราจะเดินทางไปสู่เมืองไซโยนนะครับผม ซึ่งเมืองไซโยนนี่แหละก็คือตอนต้นคลิปวิดีโอที่ผมยืนข้างกล่อง CD-KEY ของโค้ดสกินกาชาสกาเลตถนนนักแข่งนะครับผม เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆถึงเมืองไซโยแล้ว แล้วก็พาลิลลี่กับอดัมมาที่เมืองแล้ว เพื่อนๆก็จะสามารถมาเปิดกล่อง เพื่อรับ CD-KEY ของโค้ดสกินกาชาสกาเลตถนนนักแข่งได้นะครับ ซึ่งถ้าเรามาเปิดกล่องแล้วเนี่ย เกมเนี่ยจะให้เพื่อนๆเนี่ยทำการเลือกภูมิภาคที่เกมจะ gen โค้ดให้นะครับผม ซึ่งผมได้เลือกเซิร์ฟเวอร์ C นะครับผม เพราะว่าผมเล่นเกม NIKKE ในเซิร์ฟเวอร์ C นะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะเอาโค้ดไปให้เพื่อนก็ถามเพื่อนก่อนว่าเพื่อนเล่นเซิร์ฟเวอร์อะไรนะครับผม เพราะว่าโค้ดเนี่ยสามารถใช้ได้แค่เซิร์ฟเวอร์นั้นๆเท่านั้นนะครับผมส่วนสิ่งที่เพื่อนๆควรรู้ไว้ก็คือ CD-KEY ของโค้ดเนี่ยจะใช้ได้ถึงวันที่ 12 ธันวาคมปีนี้นะครับผม โค้ดมีวันหมดอายุนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ทำการ gen โค้ดได้เลยนะครับผม แต่ให้มั่นใจนะว่าเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้ถูกต้องนะครับผม เมื่อเพื่อนๆได้โค้ดก็เข้ามาเติมในเกม NIKKE นะครับผม คลิกที่กระดิ่งขวาบน เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีที่เติม CD-KEY นะครับผม คลิกเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็กรอก CD-KEY ที่เพิ่งได้เมื่อสักครู่นี้มานะครับ เท่านี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดกาชา skin ก็จะถูก add เข้ามาใน ID ของเพื่อนๆนะครับ กดรับของได้เลย เท่านี้เพื่อนๆก็จะได้ skin มาใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่า pose สุดแสนจะเร้าใจมานั่งเหลาดาบบนโขดหิน และ skin นี้เป็น skin กาชานะครับ เพราะฉะนั้น ฉาก burst ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับผม และนี่ก็คือวิธีการได้รับ CD-KEY ของโค้ดสกินกาชาสการ์เล็ตถนนนักแข่งสำหรับคนที่เล่น Stellar Blade แบบ Complete Edition นะครับผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เล่นทั้งเกม NIKKE แล้วก็เล่นทั้ง Stellar Blade นะครับส่วนใครที่ไม่ได้เล่นเกม NIKKE แต่เล่น Stellar Blade แล้วมีเพื่อนเล่น NIKKE เนี่ยก็สามารถ gen โค้ดไปให้กับเพื่อนๆได้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับโจดันโจด้วยนะ และถ้าข้อมูลนี้มีประโยชน์ก็รบกวนแชร์ไปให้กับเพื่อนๆที่เล่นเกม NIKKE ด้วยนะครับผมเผื่อใครถามว่าโค้ดได้เมื่อไหร่และหาจากไหนนะครับคลิปวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ น้องสนยังไง